ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอลำทะเมนชัย หรือเรียกชื่อย่อว่า กศน.อำเภอลำทะเมนชัย จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2544 สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ เดิมทีนั้น กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 55/1 หมู่ 8 ตำบลขุย อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา และได้ย้ายไปอยู่บริเวณชั้น 2 ด้านทิศตะวันออกของตึกที่ว่าการอำเภอลำทะเมนชัย ต่อมากศน.อำเภอลำทะเมนชัย จึงย้ายมาอยู่ที่อาคารห้องสมุดประชาชน อำเภอลำทะเมนชัย ชั้น 1 ด้านทิศใต้ที่ว่าการอำเภอลำทะเมนชัย จนกระทั่งปัจจุบัน กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายเลอพงษ์ทับทิมแสน ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ซึ่งมีบุคลากรทั้งสิ้น 27 คน ได้แก่ ผู้บริหารจำนวน 1 คน ครูอาสาจำนวน 2 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 4 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน หรือครูสรช.จำนวน 11 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 5 คน เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์จำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวน 1 คน และเจ้าหน้าที่จ้างเหมาบริการจำนวน 1 คน กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้ดำเนินการพัฒนาการศึกษาของประชาชนชาวอำเภอลำทะเมนชัย โดยใช้ยุทธศาสตร์และการวางแผนแบบมีส่วนร่วม ภายใต้นโยบายต่างๆ ของกศน.และได้ใช้หลักการบริหารสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่สอดคล้องกับแนวคิดและหลักการ ในการประเมินคุณภาพทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นคุณภาพของผู้เรียนเป็นหลัก ดังนั้น กศน.อำเภอลำทะเมนชัย จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบการพบกลุ่ม โดยมีศูนย์การเรียนชุมชนอยู่ทั้ง 4 ตำบล คือ กศน.ตำบลขุย กศน.ตำบลพะไล กศน.ตำบลบ้านยาง และกศน.ตำบลช่องแมว และได้มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในด้านต่างๆ โดยดำเนินงานตามกลุ่มงานดังนี้ 1. กลุ่มงานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้มีการเพิ่มจำนวนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง จากปีการศึกษา 2556 กระทั่งปัจจุบัน มียอดนักศึกษาอยู่ที่ 2,257 คน และเพื่อมุ่งพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในด้านต่างๆ และเพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้คิดเป็นทำเป็น กศน.อำเภอลำทะเมนชัย จึงได้จัดโครงการเพื่อสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น โครงการค่ายวิชาการต่างๆ เช่น คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอาเซียน โดยกศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมภาษาสู่อาเซียน โดยจัดสอนภาษาณกศน.ตำบลทั้ง 4 ตำบลในทุกเดือน จัดสอนภาษาอังกฤษสำหรับบุคลากรในทุกวันจันทร์ และจัดสอนภาษาอังกฤษสำหรับนักศึกษาในทุกวันศุกร์ โดย มิสคาริซา ซัตเตอร์ อาสาสมัครจากองค์การยูเนสโก เป็นครูผู้สอน และนอกจากนี้ยังได้จัดโครงการเพื่อเพิ่มศักยภาพของนักศึกษาด้านต่างๆ เพิ่มเติม เช่น โครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งจะถูกจัดขึ้นในทุกภาคเรียนยังวัดต่างๆ ใน 4 ตำบล โครงการค่ายลูกเสือกศน.โครงการกศน.ตำบลสัมพันธ์ โครงการพัฒนาความรู้ด้าน ICT โครงการทัศนศึกษานักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และโครงการพัฒนาทักษะสำหรับผู้พิการ 2. กลุ่มงานการศึกษาต่อเนื่อง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมในกลุ่มงานต่างๆ ดังนี้ กลุ่มงานส่งเสริมการรู้หนังสือ ได้จัดโครงการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการรู้หนังสือ เพื่อให้อาสาสมัครได้สอนหนังสือให้กับบุคคลใกล้ชิดในชุมชน กลุ่มงานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้จัดโครงการทักษะชีวิตป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โดยกลุ่มงานเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักไฮโดรโปนิก เพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง กลุ่มงานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านศาสนพิธีและพิธีการ ร่วมเป็นวิทยากรอบรมให้กับชุมชน เช่น โครงการบวชศีลจารินีภาคฤดูร้อน ณ วัดสิริชัย ตำบลพะไล และร่วมเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันกีฬาต่างๆ ทั้งในส่วนราชการและส่วนท้องถิ่น ตลอดจนร่วมมอบขวัญและกำลังใจให้กับจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลต่างๆ กลุ่มงานส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้จัดโครงการกศน.ฝึกให้ประชาชน1คน1อาชีพ เพื่อพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน และร่วมจัดนิทรรศการในงานต่างๆ เช่น ประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่ งานต้อนรับจังหวัดเคลื่อนที่ และมหกรรมศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อส่งเสริมการมีงานทำ ณ สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งยังได้นำคณะนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วย 3. กลุ่มงานส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัย ได้ดำเนินโครงการบ้านหนังสืออัจฉริยะอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้จัดกิจกรรมรักการอ่านตามโอกาสต่างๆ ทั้งในส่วนราชการและส่วนท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนชาวอำเภอลำทะเมนชัย ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ซึ่งจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนั้น ทำให้กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้มีผลงานต่างๆ จนกลายเป็นที่ยอมรับในสังคมมากขึ้น เช่น กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้ผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพสถานศึกษาภายนอกครั้งที่ 3 จากคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน หรือ สมศ.ด้วยคะแนน 90.07 คะแนน นายเลอพงษ์ทับทิมแสน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2558 นายสุภชัยแย้มศรี ครูศูนย์การเรียนชุมชน ได้รับรางวัลครูดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2558 นางสาวพีรยาแคนติ ครูศูนย์การเรียนชุมชน ได้รับรางวัลลูกกตัญญูดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2558 นายสิริพงษ์ช่างทองมาดัน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ จากการประกวดร้องเพลง ในโครงการประกวดค่านิยมหลัก 12 ประการของคนไทย โดยมีนายวิรชัยจีบไทยสงฆ์ครูผู้สอนคนพิการเป็นผู้ฝึกซ้อม นอกจากนี้ กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ยังได้มีการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ โดยมีการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษากศน.อำเภอลำทะเมนชัยขึ้น เพื่อหางบประมาณมาปรับปรุงถนนบริเวณทางเข้าอาคารสำนักงาน จนแล้วเสร็จ อีกทั้งยังได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชน และภาคีเครือข่าย จนทำให้มีผู้สนใจมาศึกษาดูงานจากทั้งในและต่างจังหวัด ตลอดจนประชาชนทั่วไป ด้วยเหตุนี้เอง บุคลากรกศน.อำเภอลำทะเมนชัย จึงได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรอบรม ขั้นตอนและวิธีการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ ยังกศน.และโรงเรียนต่างๆทั้งในและต่างจังหวัดเช่นกัน นอกจากนี้กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ยังได้มีการนำข้อเสนอแนะ จากการประเมินคุณภาพภายนอก และผลการประเมินอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มากำหนดมาตรการและนโยบาย เพื่อขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เข้าสู่มาตรฐานสากลได้อย่างมั่นคง ปัจจุบัน กศน.อำเภอลำทะเมนชัย ได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง ด้วยปณิธานที่จะทำให้สถานศึกษาแห่งนี้ ให้เป็นสถานศึกษาแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน 14 ปีแห่งการเดินทางกับการสั่งสมองค์ความรู้ของกศน.อำเภอลำทะเมนชัย และการผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อบ่มเพาะผู้เรียนให้มีคุณภาพ
ครูกศ น
เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้
พอเพียงในความเป็นอยู
นำไปสู่สังคมอุดมปัญญา
่ วิญญาณของครู
อยู่ดีมีสุข บนวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
อุ้มชูลูกศิษย์ทุกคน ผิดหวังพลั้งพลาดกลับมีโอกาสอีกหน ลดช่องว่างคนลดความลืมล้นในสังคม ครูกศน พอเพียงเป็นแพข้ามฝั่ง พายบางทอบาง ฝ่าสายน้ำหลังแดดลม ลำเลียงชีวิต ลูกศิษย์มิให้ต้องจม ทะเลสังคม พาฝ่าคลื่นลมขึ้นฝั่ง บางก็ติดกอง บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพลัำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์ ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อยจะทนส่งทุกคนให้ถึงปลายทาง ครูกศน.พอเพียงแพ้เที่ยวสุดท้าย ขาดแคลนแดนไกล ไม่ท้อแท้ใจสิ้นหวัง อนาคตศิษย์ ดลจิตให้มีพลัง ศิษย์ขึ้นยืนฟังคือความหวังครูกศน.บางก็ติดกอง บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพลัำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์ ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อย